ส่วนนายกรัฐมนตรีค่ะความชัดเจนเรื่องของวันในการยุบสภานะคะก็ยังไม่ชัดเจนนะคะกล่าวกับผู้สื่อข่าวระหว่างเข้าประชุมสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าไม่สามารถระบุได้แต่ว่าน่าจะอยู่ในช่วง สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนอย่างที่คุณสิริโชคโสภาสสสงขลาประชาธิปัตย์แถลงไปเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็พรรคเพื่อไทยวันนี้ก็พยายามตั้งกระทู้ถามถึงวันยุบสภาว่าจะเป็นวันไหนแล้วก็เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารประจำปีหรือไม่อย่างไรนะคะไปฟังนายกรัฐมนตรีในสภาวันนี้กันค่ะ
ข้อเสนอการปรองดองนี้ไม่ใช่เป็นข้อเสนอการปรองดองระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด แต่เป็นข้อเสนอเพื่อความปรองดองของคนทั้งประเทศ ถ้าเราทำด้วยกันได้นะครับเป้าหมายการเลือกตั้งก็จะอยู่ที่ สิบสี่ พฤศจิกา ถามว่าในทางปฏิบัติยุบสภาเป็นอย่างไร ท่านก็ทราบบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว นั่นก็คือว่าการเลือกตั้งจะต้องมีขึ้นหลังการยุบสภาไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วัน ไม่เกิน หกสิบ วัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเป้าหมายในการเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกาการยุบสภาก็จะเกิดขึ้นในครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายน แล้วเราก็จะแจ้งความเห็นไปยังกกต.ซึ่งจะเป็นผู้กำหนดวันเลือกตั้งในที่สุด การกำหนดวันเลือกตั้งและการจะกำหนดวันยุบสภาเนี่ยครับ เราต้องทำงานกันอีกหนัก เพื่อให้เรามีความมั่นใจว่าการเลือกตั้งเกิดขึ้นได้ ภายใต้ความสงบเป็นการเลือกตั้งที่มีความเป็นธรรมเป็นการเลือกตั้งที่เสรีอย่างแท้จริง
ก็อย่างที่นายกบอกตอบคำถามในสภาเนี่ยนะคะก็คือว่าสาเหตุที่ยังไม่มีคำตอบก็เพราะว่ามีองค์ประกอบหลายอย่างที่ต้องนำมาพิจารณาแต่ว่าจะอยู่ในเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญคือระหว่าง สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันแน่นอน